หวาน
แม่แม่ชิมให้
แม่ ไม่ว่า
แม่ชิมให้
แม่ โดนกียา
อืม
อย่าทำแค่นี้
ไม่ล็อกไม่ล็อก
แม่
ถือเองถือเอง
อย่าทำเลย
ถือเอง อ่ะหนูถือเอง แม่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 จะดัน อ่ะถือถือใส่ปาก
อ่าวินเทอร์ถือเองวินเทอร์
มัน
ถือถือ
ถือเอง
รสชาติเป็นอะไรอ่ะ
อม หวานหวานเอาเอาลิ้นแตะดูสิ
หนูก็ลองชิมดูสิลูก
เอ้ยไอ้กระจีน้ำเลย
อ่ะกินน้ำเห็นไหมหวานหวานเอง โอ้โหเก่งอ่ะแปะดูอ่ะแปะดู เดี๋ยวเอาป๊อปคอร์นให้ด้วยเหรอ
กินคู่กับน้ำอ่ะลูกมันกินง่าย
เออกินคู่กับน้ำ อืม
อืมค่อยๆเออกินทีละนิดทีละนิด
เออกินนิดเดียวค่อยๆกิน ทีละนิดแม่ใส่ทีละนิด
จังหวะกันนี้แล้วเหรอ
เออจะหมดแล้ว โอ้เหลืออีกสอง
เออ
สองปั๊มก็หมดละอ่ะมา อื
อ่านั่นแหละโอ้โห
ม โอ้โหอุ้ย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 หลุดแล้วหลุดแล้วไหนไหนไหน
เห็นไหมไม่ต้องล็อกด้วยเก่งด้วย
ไม่ล็อกไม่ล็อกแม่ไม่ล็อกนี่แม่ไม่ล็อกเลย แม่จับมือหนูไว้เลย อื
เอาโอเคใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ม ใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกหนึ่งครั้ง เตรียมตบมือรัวๆเลยนะป๊าป๊าเตรียมตบมือรัวๆ
โอ้
โอ้
โห
ตบมือให้ผู้ชนะคนเก่งหน่อย ต้องให้รางวัลซะแล้วเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมลูกไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
อู้ ไม่มีน่ากลัวเลย
เออเก่งมาก
เก่งมากเลย
มันจะไม่พายเหรอ
หวาน เออ
มันไม่เป็น เหรอ
ไม่เป็นไรเลยเห็น
ไม่เป็นไรเลยเก่ง
ใครก็คายมากับเป็นเหรอ
ไหม ใช่ตบมือให้ตัวเอง
อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
ใครก็
หน่อย
กาคายมากับเป็นเหรอ
ใช่ถ้าถ้าวินเทอร์คายอ่ะ วินเทอร์ก็ต้องโดนป้อนอย่างนี้เรื่อยๆวินเทอร์วินเทอร์ก็จะโดนจับล็อกด้วย
มันก็เป็นเหรอ
อืม
มันจะเป็น
มันก็เป็นถุงขึ้นเหรอ
ใช่ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยถ้าเผื่อถ้าเผื่อหนูแบบหนูเนี่ยตั้งใจกินอย่างนี้แป๊บเดียวก็กินเสร็จแล้วเห็นไหม
เสร็จแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องสำลักด้วยไม่ต้องโดนล็อกด้วยโอเคไหม
โอเค
โอเคอ่ะบ๊ายบาย
อันนี้กดฉลาก
โอเค